สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีสมาชิกสสอคทุกท่านนะคะ วันนี้กิ๊กมาอยู่กับท่านจำเริญพรหมมาศค่ะประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครศรีธรรมราชค่ะ
ครับผม ครับผม
วันนี้นะคะกิ๊กก็จะมีปัญหามาสอบถามท่านจำเริญนิดนึงค่ะ รู้สึกอย่างไรมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ในการเป็นสมาชิกของสสอคค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มออมทรัพย์นะครับผมจำเริญพรหมาสประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครศรีธรรมราชจำกัดในฐานะสมาชิกของสสอคคนหนึ่งนะครับ มีความเห็นว่าการที่เราเป็นสมาชิกสสอคเนี่ยมีประโยชน์มากมาย ประการแรกก็คือเหมือนกับเป็นการออมไว้ให้กับลูกหลานหรือทายาทที่อยู่ข้างหลังเรา แล้วก็ เมื่อหากว่าเราซึ่งเป็นสมาชิกเสียชีวิตลงเนี่ย ลูกหลานของเราก็จะมีเงินก้อนหนึ่งที่จะนำไปใช้ประโยชน์หรือว่านำไปปลดหนี้ให้กับสหกรณ์หากว่าพ่อแม่หรือตัวเราเองที่เป็นหนี้อยู่ถ้าหากว่าไม่เป็นหนี้เลยก็ทายาทก็จะได้รับเงินส่วนนั้นทั้งหมดเลยซึ่งก็สร้างความมั่นคงให้กับทายาทให้กับลูกหลานครับ
ค่ะ
ครับ
และท่านจำเริญคิดว่าเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าประจำปีที่เราเรียกเก็บอะค่ะ แพงไปไหมคะ
ถือว่าไม่แพงนะเพราะว่าประมาณ หกพัน ก็คงอยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าไม่แพงเพราะว่าหากว่าเมื่อเราเสียชีวิตลงเนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณ หกแสน บาทนะครับผมแล้วก็หัก
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเหลือประมาณ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทก็ถือว่ายังมากอยู่แต่ก็พยายามรักษา สุขภาพให้แข็งแรงเข้าไว้นะครับผมนะเพื่อลูกหลานของเราเองครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ถือเป็นสวัสดิการอีกสวัสดิการหนึ่งเนาะของคนสหกรณ์ใช่ไหมคะท่าน
ครับผม ครับผม
และอีกคำถามหนึ่งค่ะ ในวันนี้นะคะ เป็นการประชุมคณะกรรมการสมาชิกและเจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานงานประจำภาคใต้ค่ะ
ครับ
วันนี้ท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ เกี่ยวกับการประชุมในวันนี้
ก็รู้สึกว่าเป็นได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะที่ทางสสคมาจัดในพื้นที่ภาคใต้อย่างน้อยก็เงินได้สะพัดในจังหวัดพังงาในวันนี้นะครับพี่น้อง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ก็มาร่วมประชุมกันอย่างคับคั่งก็ถือเป็นสิ่งที่ดีที่สมาคมใหญ่ที่อยู่ที่กรุงเทพได้ลงมาในพื้นที่ได้รับฟังปัญหารับฟังข้อเสนอแนะต่างๆของมวลหมู่สมาชิกที่เป็นกรรมการศูนย์ประสานงานก็ยินดีอย่างยิ่งครับแล้วก็การจัดในวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดีได้รับองค์ความรู้จากนายกสมาคมและจากคณะกรรมการสมาคมที่ได้ให้องค์ความรู้ในแต่ละช่วงเวลาครับผม
ค่ะ คำถามสุดท้ายแล้วนะคะ ขอให้ท่านจำเริญนะคะ เรียนเชิญให้มาสมัครสมาชิกเป็นสสอคเป็นภาษาใต้หน่อยค่ะ
ก็เชิญชวนพี่น้อง ภาคใต้โดยเฉพาะ ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับไม่ว่าในจังหวัดหนึ่งจังหวัดใด ที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกสสค ก็คอยสมัครนะครับได้ประโยชน์มากมายได้กับลูกหลานอย่างนครศรีธรรมราชเนี่ยครับมีสมาชิกอยู่ ห้าพัน กว่าคนตอนนี้ครับ
ค่ะ
นะครับก็เชิญชวน พี่น้องชาวใต้ครูใต้นะครับซึ่งมีเงินเหลือเพียงพอที่จะชำระค่าบำรุง รายปีได้ก็ขอเชิญชวนทุกคนครับผม
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณท่านจำเริญพงษ์มาศมากเลยนะคะที่ให้สัมภาษณ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับ ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ